โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ทีพาทุกคนมาเล่นใน SkyWars ทุกคนแต่วันที่ไปเล่นนะ วันนี้ทีนัดสาวคนสวยไว้ทุกคน เพราะว่าเขาใส่ชุดสีชมพูทุกคนไหนวะ เฮ้ย นั่นไง เฮ้ย เธอเธอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม ว่าไงค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย มึงคือใครเนี่ย
ขึ้น ผมคือนายคนหล่อไงครับ
เออ นัดคนหล่อเอ้ย นัดแต่วันนี้นัดนัดจะมาลงโทษใช่ปะ
เออ ไม่ได้บอกสักหน่อยว่าจะทำไม่เคยบอกเลยบทลงโทษอะไรเราไม่เคยคุยกันไว้นะตีเรา
ตีโอ้ย
เราเคยคุยกันไว้ด้วยเหรอ
นั้นพี่เปลี่ยนบทลงโทษให้แล้วกัน
ตี
จากที่นัดเป็นผู้หญิงอะ คิดว่านัดพูดคำว่าขาเว้ย
ทำไมครับผม
สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
เนยค่ะ
ไม่ ได้
<laughs>
บทลงโทษแย่มากเลยพี่
เอ่มนั้นก่อนที่จะดูคลิปนี้พี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะนัท โอเคนั้นมาดูคลิปกันเลย สมมติมีเลขหนึ่งเลขสองอ่ะนัดแม่งจะเลือกเลขอะไรวะ
ผม สาม
กูว่า กล่องมีตั้งเยอะมาแย่งพี่แต่ขี้เกลืออะไรเนี่ย
<laughs>
ตรงเลย
กูไม่ได้แย่งมึงก็แย่งกูพี่ต่อยเปล่าต่อยเปล่าต่อยเปล่า
ก็มาดิครับ
ไปครับ
นัดมึงจะไปสู้อะไรเขา
ไปต่อไปดิ
ไอ้บัง
ต่อไปดิสัตว์คุยอะไรมึงไปคุยอะไร มันได้ไงเนี่ยใช่ไหนมันชอบแบบอร่อย
นัดมันลงมาอยู่ข้างบนอ่ะ
อือ อ่ะโอ้ย เออ มันตายแล้ว เออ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 ผมจะตายแล้วเออ
ไอ้เหี้ยโง่คู่เลย
บ้า
มึงทุเรศมากเลย
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เลคูคนเดิมไงครับ
อ๋อขนาดนั้นเลย งั้นเดี๋ยวนัดเอากล่องล่างเลยเพื่อกล่องบนเนี่ย
เออมันไม่ใช่เลคูคนเดิม เออ ไม่ใช่เลคูคนเดิมอะ คือแบบถ้าเลคูคนเดิมมันจะเก่งกว่านี้ไง เลคูคนเดิมมันจะหล่อๆหน่อยเออ ใครตีกูนะขอให้พ่องตายแหละ <laughs> เอ้าเอ้าขอให้พ่องตายแบบ มึงอยู่มันจุกแน่
ไอ้เหี้ยแตก มึงเห็นพูดขาเลยเนี่ย
พูดไปแล้วพูดไปแล้วสองรอบค่ะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ค่ะว่าค่ะว่าอ่ะพูดละพูดละ
เขาว่า
ค่ะอ้วน อ้วน
ไอ้เหี้ยเสียงกระตุกเลยเมื่อกี้
<laughs> ค่ะว่าค่ะว่าอะไรคะสิคะบอกมาสิดอก
โคตรเย่
ด่านะพี่ความแค้นส่วนตัวล้วนๆอะไรแบบพี่เคนเลยเพื่อใช้เป็นเกณฑ์ในการตรวจวัดกองสุขภาพ
สิบห้าแตกไอ้โง่
ไม่ใช่มา
โอ้แม่สาวน้อยนัดนัดนัด นัด
ฮะ
บิกินี่
<laughs>
เฮ้ยนัดเอ้ยคิดเป็นผู้หญิงนะเว้ยนัดหัวเราะแบบทุเรศไม่ได้นะ มึงไปมึงไปหมดละสมองสมอง
มึงรู้มันบ้าพอๆกันในสองพี่น้องคนนี้ <laughs> กูไม่ใส่อะไรด้วยกูเดินไปตัวเปล่าเลยเบาอยู่เลยอ่ะ สบายตัวเออสบายตัวเออสบายตัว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 สแมนแตนกูหนีนะสแมนแตนแหม
อ้าแตกไอ้เหี้ยแตก สแมนแตนสแมน
ตัน
สแมนแตนคืออะไรอ่ะ
สแมนแตน
คนครับตอนนี้เราได้ศัพท์ใหม่ของช่องเราแล้วคำว่าสแมนแตน แล้วเราจากน้องนัทนะทุกคนสแมนแตน
เวลาหนี
สแมนแตน
เฮ้ยมันมีจริงนะเว้ย แต่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
เดี๋ยวเราได้ดาบ
อุ้ย
มาทุกคนเราก็แบ่งให้น้องนัทไป
โอ้พี่ไม่เป็นไงผมเลยอ่ะ เฮ้ย
อ่ะเอาเอาออกไปออกไป
แย่ว่ะ เอา เฮ้ย เฮ้ยตีนายเป็นคนดีจังวะพี่แทนที่พี่จะให้หมวกผม ฉันไม่ตก ตกว่าแมนแตน
ยังอยู่ยังอยู่ฉันยังคงหายใจ
สแมนแตน
ไอ้นัททันตโนไอ้นัทตโนไอ้นัทตโน
สแมนแตนใครมันยิงกูมา
มึงยิงน้องกูไม่ได้แล้วกูจะอยู่จังไงเนี่ยไอ้สแมนแตนเนี่ย
สแมนแตน ยิงหนูอะสแมนแตน
สแมน อะอะ
โคตรชอบเลยกับว่าสแมน
เรียกว่าว่าสแมนแตนเนอะ
คลิปคลิปนี้มีศัพท์ใหม่เยอะแยะ เลย เร็วสแมนแตนสแมนแตนไปสแมนแตน
ชิบหายแล้วแม่งตามหลังมาด้วย
เมียงพระเมียงพระ เมียงพระไอ้เมียงพระ
สแมนแตน โคตรเกลียดคำเลยครับ
สแมนแตน เฮ้ยมันมีด้วย
เฮ้ยเหี้ยตก มาเหรอ
ดีเหมือนนายกไทยเราเลย
ฮะ อะไรนะ
ไปหาเสียมา ไปหาเสีย
ไอ้เหี้ยนัดมึงหยุดเลยนะ มึงหยุดเลยนะ
เอ้ายังไม่บอกว่าเสียอะไรแค่บอกว่าเสียอะ
มึงหยุดเลยนะ
เสีย
บังรู้
เสียเสียเสียเคสเสียเคสเสียเคสไม่เกี่ยวดิหนูเสียเคส พี่เคสเราไปเสียไงเออ
อ๋อไอ้ไอ้ที่แกอยู่ต่างประเทศเนี่ย
เออก็อันนั้นพี่เดย์อันนั้นพี่เดย์คนละคนเออ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เออเออ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เออเกาหลี
นัดนัด
เอ้ยเพิ่งมีแล้วอ่ะเออ
บาย
แล้วแฟนพี่อยู่ไหนอ่ะแฟนพี่อยู่เยอรมันมะ
แฟนอะไรอะไรแฟนอะไร แฟนอะไร
แฟนที่เป็นผู้ชายอะ
อะไร โอ้โห
อะ
ไอ้นัทไอ้สัส อุ้ย เอ้ามันเอาแล้วมันเข้าหลังเหรอ มันเข้าหลังกูเนี่ยเฮ้ย
เออ มึงชอบตุ๋ยไอ้สัตว์มึงชอบตุ๋ยไอ้สัตว์
โคตรเหี้ยเลย
เนียนแค่
เฮ้ย อิลูมินาติ เดือดดื้อดื้อ
คือจริงไอ้เหี้ย ทำไมเกิดมาเพื่ออะไรไอ้นี่แหละคุณแผ่นดิน
นานี้
เคยถามตัวเองว่าเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไรไอ้นี่แหละคุณแผ่นดิน สวยน้องปลาโคตรสวย
นัดลงมานัดลงมาเดี๋ยวนัดลงมานัดลงมา
หมดแล้วลงมาแล้ว น้องปลาโคตร
เอานัด
ต้องปิดไว้น้องปลาโคตร สวย ของข้าคุณตีอ่ะพี่ชาย
เอานัด
อ่ะพี่ชาย
อ่ะ
ทองไป
นั่นอ่ะอย่าอย่าอย่าเพิ่งปานะพี่ปาให้ก่อน เอ้าปลาสองอันน้ำมะเขืออะไรเนี่ย
เออ ไอ้มาคือเหลือปอกเอ้ย มามียารีเจนกับยานี่ ไปมะเขือเปาะ ไปสแมนแตนสแมนแตนไป
สแมนเตนว่ะ เฮ้ย triple kill อ่ะ เอาเรื่องว่ะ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  เฮ้ย สี่ kill แล้วครับทุกคนไอ้นัทไอ้นัทหลุด what ทุกคนครับไอ้นัทมันทิ้งผมครับทุกคน อุ๊ยเฮีย อุ้ยเจ็บนะเนี่ยเอามึงเอาเรื่องนะเพื่อน โอ้ยมันอยู่ทีมกันเดียวกันสองคน เนี่ยไอ้คู่นี้เนี่ยเลยทุกคนเอ้ยชิบหายละ สี่คิวก็เหลือทนแล้วทุกคน โอ้ย
โหลทำอะไรกัน
ไอ้เหี้ย คลิปก็จบแล้วทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับน้องนัทเราหนีไปหม้อสาวแล้วทุกคน เร็วเหลือเกินทิ้งผมไว้ไปได้ทุกคนไปจุ๊บๆ